ค่ะกราบสวัสดี FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยนะคะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ มื้อนี้แอดได้มาตามหาปู่72ให้เนาะค่ะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นให้เข้าทุกงวดเลยเนาะค่ะ ค่ะ ไปกราบพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยจ้า
บ่สากบ่มานะ
ค่ะอ่ะ
นั่นล่ะ
วันนี้เอาเป็นทางการนะคะเด้ออาจารย์ค่ะ
นี่เปิด
นมัสการค่ะ
ครับ
อาจารย์ค่ะ
อาจารย์ ครับมื้อนี้มาทางปู่72นะครับ ติดตาม เพราะว่า เลขแนวทางของเพิ่นที่ปล่อยที่ให้ ไปเนี่ยคือมันเข้าทุกงวดนะครับ ทางช่องเฮาก็เลยได้มาติดตามให้พี่น้องให้ FC ให้ท่านผู้ชมที่ทางบ้านกับได้ติดตามเพื่อเป็นแนวทางในการ
ถ่ายรูป
เบิ่ง ทางหวยรัฐบาล กับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อ กับแต่ว่าทางหวยรัฐบาลเฮาก็เพราะว่าผู้มักก็เบิ่งไปผู้บ่มักก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้ก็ได้มาอยู่กับปู่72แล้วก็สิได้ถามเพิ่นนะครับ ครับ ปู่ครับไอ้สำหรับงวดนี้ตัวใดไปยังไดเนาะครับ
มันมีเลขกันคำนวณก็มี เลขที่เลขพุ่มเลขหยังผู้วัดก็มีนะ
ครับอ๋อเป็นเลขคำนวณกับเลขภูมิ
แม่นเลขคำนวณลางเทียมันก็
ครับ
ยามเข้ากับเข้าปานตะวางกันล่ะตาม
อืม
โอกาส ลดหน่อยนะมันสิติดอยู่ในหันล่ะเลขคำนวณ
ครับ
เลขคำนวณ เลขปล่อยให้ไม่ออกนั่นมีคู่เดียวคือ26ตัวเดียว
อ๋อ
โอ้
เขียนไว้เลยนะ
อันของปู่72เพิ่นปล่อย
เขียนไว้นะ ปล่อยวัดมือบนข้าวสากนะ
มือบุญเขาสากแม่ออกหลายๆเพิ่นปล่อยไป72โอ้2
26
26
26
26
โอ้จังซี่ล่ะเนาะสิบ่ออกชื่อบ่เนาะปู่เอ้ยบาดนี้ ครับเป็นเลข26ครับของปู่72
แต่ว่าเลขคำนวณนั่น คือ เลข ถึงคำนวณเลขเป็นเลขจอบเลขหมุนรอบคือ มันหมุนรอบมาตรงเดี๋ยวนี้คือ2หลัก10บนอย่างเดียว
อืมครับ
อืมสองหลักสิบ
คือผู้รูดได้รูดนะ2หลัก10บน
อืม
เป็นจับตัวเดียวเลยคือบัก2หลัก10เป็นเลขบน
อ๋อครับ ก็
ผู้มีตัวใส่ก็ใส่ นี่ละ ที่ประกบไว้ให้นะ เลขบนใช่ปะ
โอเค อืม
เลขเด่นนะอันนี้เลขคำนวณนะ
ครับเบิ่ง <coughs> เบิ่งตัวคนคำนวณของปู่คำนวณไว้เด้อ ครับคือเป็นเลขคำนวณครับ
อันนี้ เลขบนที่ เด่น2ละ2คือให้หลัก10เลยตัวเดียวนะ
เด่นบนนี่คือ
2 1 3
2 1 3เป็นเลขติด ครับเลข2เลข1เลข3ครับ
คือว่าปูจับ2ตัวเดียวนะ
ให้เป็นไปวิ่ง วิ่งตัวใดก็ได้ครับเป็น2ก็ได้1ก็ได้3ก็ได้คือเพิ่นมั่นใจไว้ว่าเลข3ตัวนี้เป็นเลขวิ่งนะครับเด้อ
เป็นเลขบน
แล้วก็ สำหรับตัวเลข ตัวเลขที่ติด2ติด1ติด3มาเพิ่นก็เอาจังซี่ครับเป็น23 24 25 26 23 24 25 26ครับก็มาเอา21เอา21นะครับพี่น้องฮอด26 21 22 23 24 25 26เลข6คู่อันนี้เลข6คู่เด้อเป็นเลขบนให้พี่น้องจับกันเอา
ถ้าผู้ใด
เพื่อมาตัวอื่น
ก็จับใส่เอา
ครับ จับใส่2ก็ได้จับใส่1ก็ได้จับใส่3ก็ได้แล้วแต่พี่น้อง
บ่ต้องกลับ2 หลัก10อย่างเดียวบนอย่างเดียว
ครับ 2เลข3ตัวนี้2กับ1กับ3นี่เป็นหลัก10
บอกเอา2ตัวเดียวนี่ให้2ตัวเดียว
อ๋อให้2ตัวเดียวเพิ่นให้2ตัวเดียวเป็นหลัก10ครับบ่มีกลับเพิ่นว่าฮะ2นี่เลข2นี่เป็นหลัก10กับบ่กลับ
ถ้ามีตัวใส่ก็ใส่เลยตัวใส่
ครับมีตัวใดใส่
อันนี้จับคู่ให้เบิ่งลองเบิ่งซื่อครับเขา
อันนี้เพิ่นให้เป็นแนวทางครับจับคู่เป็นแนวทางซื่อๆครับเพิ่นจับมาก็23 24 25 26
แต่หลักการก็2 3 2 4น่ะตัวเด่นนะ
ครับเด่น23กับ24ตัวเด่นครับเดี๋ยวทางเลขาส่องกำลังบันทึกอยู่เดี๋ยวจะเอาขึ้นหน้าจอให้พี่น้องเบิ่งครับเป็นเลขขึ้นหน้าจอให้แล้วพี่น้องเด้อ
นี่เลขล่างบัดนะเลขชุดล่างนี่เด่นล่าง
สำหรับเลขล่างแบบนี้ครับพี่น้องเด่นล่างก็คือ
3 4 5
3
ก็40เนาะ
4 0
คือเด่น3
อันนี้คือเพิ่นเด่น3ไว้3 4 0เลขติดครับ3กับ4กับ0เป็นเลขติดไว้แล้วก็เพิ่นจับคู่เข้ามานี่คือ36 30 31 34 36เพิ่นขีดเส้นไว้แสดงว่าเป็น
นี่ตัวเดินตัวนี้
ตัวเน้น36ของปู่72ครับพี่น้องจะลืมว่างวดว่างหันเข่าด้วยครับงวดว่างหันได้ยินข่าวว่าเข่า90ครับ0990ครับแม่นตัวได้ย่อยหน้าไว้หลังก็สร้างพี่น้องถืออย่างเดียวครับคำว่ามีเก่ามีศูนย์แล้วเก่ากับศูนย์ครับเที่ยวนี้เลขติดของปู่72ก็คือ340เพิ่นจับใส่ก็คือเอาจับใส่3นี่เด่น36นี่พี่น้องก็มี36 30 31 34 3กับ4เพิ่นเอาใส่กัน3กับ0เพิ่นก็เอาใส่กันแต่ว่ามี6นี่เพิ่นเอามา6มาใส่6มาใส่นี่ก็คือตัวเด่นนะครับคือเลขติด3ตัวนี้มี3มี4มี0นี่
เด่น3
ครับมันเป็นเลขเด่น3คือเพิ่นก็จับใส่กันนะครับทั้ง3ตัวนะแต่ว่าเพิ่นเอา6มาเป็นตัวเด่นคือ36เพิ่นจับ6มาใส่3 3เด่นแต่ว่าจับ6มาใส่ครับอันนี้เป็นแนวทางของปู่72เป็นเลขแนวทางเด้อพี่น้องก็เบิ่งกันเอาครับ
นี่งวดก่อนเนี่ยประกอบบนเป็นล่างประกอบล่างเป็นบน
อืม
อืม
มันบนขึ้นเลขคำนวณนะสุเทียมันที่บนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่เลขเก้าได้หาได้สามเอามาจับใส่ล่าง เห็ <laughs> นว่า
อืม
953เป็นล่าง990ไปขึ้นบนบาน
อันนี้
งวดก่อนนี่16 กันยา
งวดก่อนครับ
งาน มัน
เลขล่างเพิ่นจับมานี่เพิ่นนี่แหละครับ
คือตัวเรียนมามันเอาล่างลงบน
มาเด่นเก้ากับหนึ่ง เลขล่างนี่แต่ว่าเพิ่นจับใส่นี่ เพิ่นเอาหาเอาสาม
หากับสามตัวเด่นหยิบมาใส่นะ
เอามาใส่เอาเก้ามาใส่ อ๋ออันนี้ว่าหันมันเป็นศูนย์เนาะ
แมน90
ครับแต่ว่าล่างแต่ว่าเด่นนี่เพิ่นเอามาถือเลยครับเก้ากับหนึ่งอะคือเฮาหาตัวใส่เอาจังซี่นะ
ธรรมดา3กับ5สุเทียมันจะเป็น ล่างหน้าเอามามันขึ้นบน3กับ5 9 3 5นี่ ขอไว้3ตัวมันต้องมีว่ามีเบิดซื้อตัวมา3ตัวนะ
อืม
มันก็มาล่าง
เข้าสามตัวนะ
นี่เอา9 3 5ประกอบไป
อืม
สุเทียมันขึ้นมันจะเป็นล่างเลยเอามามันขึ้นบนมานะ เลขคำนวณมันก็ อันนี้ดอกทำนี้ตัวเด่นใส่กันใส่ตัวเด่นใส่เอา90เฮ็ดให้เขาเจ้ามาหันนะ0กับ1เป็นหลักอันนี่เลขตารางเขาเจ้า ตั้งแต่มันสิพลาดแต่ว่าเทิงมัน79มาหันกับเขา90นี่
อืม
เลขตาราง
อืม บ่พลาด
มันก็สาวยาวอยู่แต่ตานทั้งแต่มันหลุดแต่กี่มันบ่หลุดเด้แต่กี่จับใส่กันเลย แต่กี่มันสิขึ้นมาจังซี่เอามาอย่างนี้มันนั่นมีแต่แถวบนมันจับใส่มา
อ๋อ
เห็นบ่มันหันนี่79มันออกล่าง
ครับ
อันนี้ก็90 นี่งวดใช่ไหมเนี่ย
อืม เอาบาดนี้เบิ่งของงวดนี้
นี่งวดมา
ว่าหันงวดว่าหันครับเข้าครับ
90เรียกบนเป็นล่างเรียกล่างเป็นบน
อืม
นี่ตัวนี้ นี่งวดนั้นงวดฟาดกันไปนี่4
เสร็จ
5 6 7เนี่ย7บนเห็นบ่มันออก4อัน4 7 5ออกนั่นน่ะนี่ งวดนั่นน่ะเขาเบิดโต
อืม
นี่ในตารางงวดใช่ไหมเนี่ย
ตารางนี่เด้อพี่น้องเด้อตารางงวดสิมาคือตารางนี่ครับ
ถ้ามักตัวใดก็จับใส่เอารถตามมัก
ขีดศูนย์กับขีดเก้าไว้นี่มักบ่อาจารย์
มันงวดกว่าได้เนี่ยอันนี้งวดกว่าเนี่ย
โอ้เอาอันก่อน 16งวด16นี่หนึ่งทั้งใต้ทั้งใต้ครับนี่เด้อ1
ให้ แม่น
ตุลาเด้อ ตะกี้ตัวบนน่ะสองข้างบัดนี้นี่ว่ามันนี่บ่น้อบัดนี้น้อพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
แม่น แถวนี้มันเขาล่างนะ
ขึ้นน่ะมันเรียกมาลางเด้อนี่เด้อ
นี่ มันเขาล่างมา2-3งวดแล้ว
786นี่ แถวใต้ก็มี20กับ7 786นี่เป็นเพิ่นว่ามันสิมาลางอยู่เด้นี่ เลขสิมาลาง 76นี่บ่
นั่นละ ก็สิจับอันบัก6ไปใส่36นั่นล่ะใส่ล่างเพราะว่า
เพิ่นเอา 6ไปใส่3เด่นตัวนั้น
แม่น คือเอาตัวเดียวไปนี่ธรรมดามันเอาเข้ากันก็ได้
โอ้เอาตัวใดไปก็ได้อืมครับ
มันเข้ากัน2 งวดแล้วนะ นี่มันเข้ากันมา2งวดแล้วก็เลยย้ายมันนั่น นี่ก็เลยเอาจับไปใส่สูตรไหมพวกไม้
อืม ครับอันนี้ของปู่72เป็นเลขแนวทางเด้อ FC
เดี๋ยวคำนวณซื้อ
เป็นเลขคำนวณเลขแนวทางให้พี่ให้น้องได้พิจารณาเอา กับเบิ่งเอาแล้วก็ มันถือของผู้ใดตัวใดมักก็จับใส่เด้อพี่น้องเด้อ คือทางช่องเฮามื้อนี้มาเฮ็ดเป็นเลขแนวทาง
มันจะออกบ่ออกบ่รู้ละ
กับเป็นเลขที่ติดตาม
อยากกินอ่ะ
ที่เพิ่นเคยออกนะครับเลขเคยออก
แห้งแล้ว
ก็เป็นเลขสวยๆงามๆของปู่ 72
โอ้ยขอ มาด้วยนะ
ยัง เอาแม่ โลนถิ่มไม่ใช่
ต้มแซ่บมาก
ก็เป็นเลขแนวทาง เที่ยวนี้ใช่ล่ะ
เปิดไปอีก
เที่ยวนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอานี่1 ตุลานี่เอาเบิ่งชัดๆเจน เด่นลางเลขลางเด้อพี่น้องเด้อ เลขลาง36งวดว่าหันก็ออก36เลขลาง ครับ อันนี้ก็พยายามเบิ่งกันเอา มันก็หลายตัวครับแต่ว่าเพิ่นเด่นไว้นี่เพิ่นเอา6จากหลักที่เปิดให้เบิ่งว่าหันครับ
ใช่สาม
มี7มี8มี6แถวบน มันเคยออก0กับ9แถวบนนั่นแหละ
เรีย
เที่ยวนี้เพิ่นเลยดึงทั้ง6มา7กับ8เพิ่นบ่เอามา
เรียกว่าอะไรสู
เอามาใส่3คือเด่น3เลขติดมี3มี4มี0เพิ่นเอา6มาใส่กับ3เพิ่นเลยเอา3เป็นตัวเด่น เอาคันสิออกตัวนี้กับพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อทาง FC ทางท่านผู้ชมทางบ้าน หลายๆผู้หลายทางครับคันมักก็เบิ่งแคปหน้าจอไว้ คันบ่มักก็ผ่านเด้อบ่ว่ากันครับ ครับอันนี้ของปู่72ถ้าสมมุติพี่น้องถ้าเลขตัวนี้เข้าพี่น้องได้ก็ มาทางวัดนี่เด้อ กลับมาทำบุญทำ ทานให้วัดให้ว่า ผู้5 บาท10 บาทบ่ว่าดอกกับมุสิเป็นผู้ละ100 200ก็แล้วแต่ อันนี้ก็ทางปู่72เพิ่น
ตัว
ครับติดต่อทางช่องก็ได้ครับหมายเลขโทรหมายเลขบัญชีทางช่องก็ได้ ครับที่เบิ่งอยู่นี่3ช่อง ติดต่อไปช่องใดก็ได้พี่น้องเด้อ ทางแอดเพิ่นก็สิเอามาถวาย ครับบอกระบุว่าฝากลงวัดใด ครับคันว่าฝากลงปู่72ก็สิเอามาทางแอดมินเพิ่นก็จะมาถวายปู่72หรือว่าฝากไปทางอื่นก็แล้วแต่พี่น้อง ครับวัดบ้านนอกบ้านนาเฮาธรรมดาแล้วก็คือวัดในเมือง ครับปัจจัยก็ขาดกัน หลายทางก็แล้วแต่ครับอันนี้ให้เป็นแนวทางซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับจังไดก็ เลขตัวนี้ก็ชัดเจนแล้วล่ะเนาะ
ก็นั่นแหละถ้าซื้อได้เพื่อนหน้า26นั่นล่ะบอกเจ้ามาเจ้าเนี่ย ตัวเรียนหน้าใดคือตัวเรียกปล่อยไปเจ้าได้เลย
ครับ แต่ว่าเลขไอ้ที่ปู่เพิ่นบอกไว้ก็คือเลข26มือบุญก่อสร้าง อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ปล่อยบอกญาติโยมไปนี่ละ
บอกญาติโยมไปเพิ่นโผดผายไปเป็นเลข26เด่นบน
บ่มีเลขคำนวณ ถ้าซื้อบ่ได้ก็เอา36ไป
คันบ่ได้ก็หาตัวขึ้นตัวลงใส่เอา
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าคามันอันตัวนี้มันอันวันปล่อยแต่เนิ่น
เพิ่นปล่อยนี่ล่ะคันช่องเฮาก็มาสวยอยู่ก็บ่ถึงสวยดอก ครับก็ยังพอมีพอหาอยู่ดอกพี่น้องเนาะหลายแผง ครับลอตเตอรี่หลายแผงเบิ่งกันเอา ครับเป็นช่องนำโชคช่องมหาลาภช่องนำโชค ของทางช่องเฮา ก็เป็นผู้ใดเบิ่งก็คือติดตาม คันติดตามกันได้ มันก็เป็นแนวทางพี่น้อง เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่กาขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ เด้อค่ะเด้อ สาธุ สาธุค่ะ ค่ะ นี่ก็ได้แนวทางฝากเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านเนาะค่ะ เฮงๆ รวยๆ เด้อค่ะ ถูกหวยรวยเงินทองเนาะค่ะ สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ พี่น้องป้องปายค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้เนาะค่ะเนาะ ไปพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีจ้า